สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในคลิป Reaction อีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่ในคลิป Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe สี่สิบสอง นิวรัตจากช่อง Monster Up นั่นเองนะครับผม สถานการณ์ใน part นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมอันนี้เราอยู่ในช่วงเอ่อ premiere วิดีโออยู่นะครับผมหรือว่าช่วงรอบเปิดตัว เพราะฉะนั้นผมเลยจะต้องถอยกลับมานะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันว่า part นี้จะเป็นยังไง ฝ่ายเอ่อ Speakerman เผ่า Speakerman จะเป็นยังไงมาดูกันครับ
Now this is the end for you.
อุ้ย นี่คือความเดิมจากตอนที่แล้ว โอ้ย โอ้ยอะฉันยังไม่เป็นไรหรอก อุ้ย ไม่นะ อ้าว เป็นไงล่ะ พิคลิโต เอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เห็นภาพหลอน มีโลนโดดซ่วมเราก็ นี่นะครับ อะไรลอยมาเองอ่ะ เฮ้ย ว้าย ไททันสปิเกอร์แมนบอก อะไรน่ะ ซอมบี้นะ ซอมบี้ ซอมบี้ไททันสปิเกอร์แมนยังไม่อัปเกรดนะ มันเป็นร่างใหม่แต่ว่า คุณพี่ก็เกือบเลยเอ้ย กินเข้าไปโอ้ย โหดเกิน โอ้ย อุ้ย ปล่อยกรงเล็บไปเรื่อยๆ เฮ้ย ปล่อยเขี้ยวไปด้วย เขาเรียกอะไรนะ มันก็กรงเล็บนั่นแหละ หุ่นยนต์ก็สู้ไป กรงเล็บก็แบบ อุ้ย โอ้ โห เดทเลยอ่ะ ตายเลย เฮ้ย Speakerwoman นี่ เฮ้ย Speakerwoman ตัวจริง ไม่ โอ้พี่คิริโตะจัดการมัน อืม เรียบร้อย แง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 เลยอ่ะ ชักแงแงแงเลย โอ้โห พี่ก็โหดเกิน เอ่อ ชัวร์นะฮะ นี่คือตัวจริงนะ ตอนนี้ สองไททันนี้เขากำลังมาบุกฝ่าย Speakerman อยู่ครับผม เฮ้ย เอ้ย ใครลอยมา อุ้ย โอ้ย Titan Cameraman ร่าง ร่างสีชมเอ้ย ร่างสีเหลืองเหรอ โอ้ย อุ้ย ตีลังกาอย่างเท่ มาโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ เรากงเอากรงเล็บของ Titan ที วี Man มาตี เอ้ย มาฟาดใส่ Titan Speakerman โอ้ย โอ้ย ล้มเลยครับ มอมออีกมอมออีกาแล้วก็ไปแล้ว ไม่เป็นไง Titan Cameraman ครับ แต่เขาเปลี่ยนสีนะรอบนี้ เออมีฉากลับด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ดูนะ ก็แสดงว่าเขา อืม สุดจริงๆครับผมบอกเลยนะ Titan Cameraman มาร่วมต่อสู้ด้วยกับฝ่าย Speakerman ตอนนี้ยังไม่แพ้ครับ ยังอยู่ดี ขนาด Titan Titan ที แมนยังล้มอ่ะ มันโหดเกินไปไหม โอเค ถ่ายรูปปกไว้หน่อย โอ้โห เป็นตอนที่แบบว่าสุดจริงๆครับผม ก็ part หน้าก็น่าจะเป็นการต่อสู้ต่อเลยนะผมก็ฝ่าย Speakerman ยังไม่แพ้นะ ตอนนี้มี Titan Cameraman มาช่วยแล้ว อืม ดีอยู่พอสมควรเลย มีแคปชั่นอะไรเขียนไว้หรือเปล่า ไม่มีนะ อืม โอ้โห ในคอมเมนต์ก็ ตามนั้นนะครับผม โอเค ในในคลิป reaction นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิป reaction ครั้งหน้า